ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาคุยกันก่อนหวยออกเนาะครับเนาะลาวพัฒนาหรือว่าสรุปโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็มีหลายอาจารย์นะงวดนี้ <laughs> สิบสี่ สิบห้าสำนัก <laughs> นะครับ ครับพ่อแต้มจะเริ่มจาก ครับปู่โคราชนะครับ โอ้ปู่ศูนย์เจ็ดโอ้ยพ่อแต้มก็ตายไล่หยิบขึ้นมาแล้วบ่ได้เบิ่ง <laughs> ตายไล่แต่เสาแต่น้อมือนี้ ครับ กับมือนี้นะครับเนาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกหก นะครับ ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ เอาชัดเจนนะครับเนาะ ครับบนวิ่งรูดเก้าตัวเดียวนะครับสามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า สามสี่ สี่แปด ห้าแปด นะครับ ครับติดเก้าก็มีสามเก้า สี่เก้า ห้าเก้านะครับเนาะ ครับส่วนล่างครับวิ่งรูดห้าตัวเดียวนะครับ จับคู่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง เน้นที่ติดหาเนาะครับเนาะห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ครับส่วนตัวกันนะครับเด้อกันเบิ้ลกันเป่าเนาะครับเนาะสามสาม สี่สี่ ห้าห้า ครับฉะนั้นแล้ว พอเตรียมขอเน้นย้ำไว้เด้อครับเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาพอเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเด้อครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่แหล่นะครับแม่แหล่งวดที่ผ่านมากับเขาตะเลขวิ่งนะครับ งวดนี้ก็ บนล่างวิ่งรูดสามกับสองเน้นที่สองนะครับเนาะ ครับจับคู่เจ็ดสอง เก้าสอง เจ็ดสาม เก้าสาม ห้าสาม หกสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสาม กันแปดสาม แปดสอง เน้นที่เจ็ดสอง เก้าสองนะครับเนาะครับส่วนตัวร่อง เจ็ดสาม เก้าสามนะครับ นี่คือของแม่แหล่นะครับ ครับพอเตรียมกับข้อกราบขอบพระคุณแม่แหล่หลายๆด้วยครับเด้อ ที่ให้แนวทางเล่าพัฒนาพอเตรียมมาเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางนะครับเนาะ ครับของอาจารย์เซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมากับเข้าตัวกลับนะครับ ครับงวดนี้อาจารย์ให้มาเนาะครับเนาะบน วิ่งรูดแปดกับเก้านะครับเก้ารู้สึกว่าส้นกันสามอาจารย์นะเด้อเก้า สองเก้าสาม นะครับ จับคู่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองกันเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ครับเน้นแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ ครับส่วนล่างนะครับเนาะล่างวิ่งรูดสามกับสี่ ครับสามศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่ง กันห้าสองนะครับ เอาเน้นที่สามศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วก็มักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ครับไปที่ปู่โคราชนะครับเนาะ ครับปู่โคราชงวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่ว่าเป็นตัวกลับ นะครับเนาะงวดนี้ปู่ให้มาบนวิ่งรูดศูนย์ตัวเดียวนะครับ จับคู่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสาม ครับระวังศูนย์นี่ ก็จะลืมนะครับเนาะกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับส่วนล่างครับล่างวิ่งรูดหกตัวเดียวนะครับ จับคู่สามหกสี่หกห้าหก สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด ครับ เน้นที่สามหกสี่หกห้าหกนะครับเนาะ ครับพอเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะขอให้แตกบนแตกล่างอีกงวดนี้ นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ อาจารย์ศรีสะเกษนะครับ ครับอาจารย์เพิ่นก็ได้มาโทรมาคุยกับพ่อแต้มอยู่นะครับว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่ หลุดยากนะครับ ครับงวดนี้ก็เป็นงวดแรกเนาะครับเนาะก็ลองเบิ่ง ครับอาจารย์เพิ่นให้มางวดนี้นะครับบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์นะครับ ครับจับคู่ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด แปดห้า ตัวกันนะครับเด้อแปดเจ็ด นะครับ ส่วนเลขสามตัวก็ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์สี่ ครับ แต่ว่าศูนย์นี่ก็มาแห้งอยู่ดีงวดนี้ หลายอาจารย์อยู่ส้นกันเนาะครับเนาะ ครับเอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำไว้เด้อครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมเนาะครับเนาะ กลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆเด้อครับเด้ออาจารย์ศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังนะครับโอ้ปู่สมหวังงวดนี้ทั้งสามตัวสี่ตัวมาครบสูตรนะครับเนาะ ครับเลขติดนะครับเลขติดบนล่างนะครับเด้อศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ส่วนปู่จับคู่ให้ก็มีหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก ห้า หก แปด แปด ศูนย์ ปูมันเน้นตัวเดียวคือหนึ่ง หกนะครับเนาะ ครับแต่ว่าเน้นหนึ่งนะครับก็มีหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้าอีกติดหนึ่งนะครับ ส่วนเลขสามตัวกับเจ็ด หนึ่ง หก หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เลขสี่ตัวก็มี หก เจ็ด หนึ่ง หกตัวเน้นนะครับ แล้วก็มีเจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่งครับ เป็นเลขกลับไปกลับมาสับไปสับมาซื้อเนาะครับเนาะ ครับเอาเน้นหนึ่ง หกตัวเดียววิ่งรูดหนึ่งกับหกเน้นที่หนึ่งเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยนะครับสุดใจพารวยงวดที่ผ่านมากะเข้าตะเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดนะครับ ส่วนเลขเอามาจับคู่กับหก เจ็ด แปด สี่ ห้า หกนะครับ จับคู่หก สี่ หก ห้า หก หก เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด สี่ แปด ห้า แปด หก ครับสุดใจพารวยเพิ่นเน้นให้ที่เจ็ดนะครับเจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หกนะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยนะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เม่งนะครับเนาะ ครับงวดนี้อาจารย์ให้มาบนล่างวิ่งรูดสี่กับหก นะครับ เลขวินนะครับเลขวินมีสี่มีหกมีสามมีหนึ่งนะครับเด้อ แต่ว่าอาจารย์จับคู่มากก็มีสี่ หก สี่ สาม สี่ หนึ่ง หก สาม หก หนึ่ง สาม หนึ่งกัน สี่ สี่ ครับส่วนเลขสามตัวก็ห้า หก สาม ห้า สี่ หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ที่จริงแล้วอาจารย์เพิ่นบ่ได้เน้นมานะครับอันนี้พอเตรียมมาเน้นให้ตามที่เลข เลขสามตัวนะครับเนาะ งวดก่อนกับเขาเจ็ดศูนย์นะครับเด้อเขาตัวกลับเลขออกศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแนวงวดนี้เฮามักชอบตัวไหนเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาขอเตรียมข้อกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้ออาจารย์เม่งนะครับเนาะ อาจารย์เม่งหอมอเองอเม่งแม่เอกเม่งอาจารย์เม่งนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับพ่อแหล่นอนนา บนล่างครับวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดนะครับ จับคู่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ สองแปดสามแปดสี่แปดเน้นสองแปดสี่แปดนะครับ ส่วนหลักเจ็ดเฮามักเฮาก็เอานำกระไดเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อวิชัยล้านแตกโอล้านแตกพ่อแต้มบ่ได้เขียนนะเขียนแต่พ่อวิชัยซื่อ <laughs> ครับงวดนี้ให้มาสองหางอ้นเลขวิ่งสองตัวนะครับ บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับเจ็ดนะครับ แปดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดห้าเจ็ดสี่ ครับ พ่อวิชัยเพิ่นเน้นให้ที่แปดศูนย์กับเจ็ดห้าเนาะครับเนาะ สองหางเน้นๆนะครับเนาะเอางวดนี้ก็ขอให้แตกเข้าตรงๆเด้องวดนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี จะได้โชคๆมันๆกัน ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆนะครับเด้อพ่อพ่อวิชัยร้านแตกนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางครับหนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูดห้ากับสามเน้นที่ห้าเนาะครับเนาะ ครับห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง สามศูนย์สามหนึ่งสามสอง ครับสามศูนย์สามหนึ่งนี่ส้นกันหลายอาจารย์เนอะพี่น้อง นะครับ แต่ว่าหนุ่มสวนยางเพิ่นเน้นให้ที่ห้าศูนย์กับห้าสองเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายนะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม เซียนป่าตาลเห็นปะครับสามศูนย์สามหนึ่งเซียนป่าตาลก็ส้นกันนะครับกับสามเก้า นะครับ เอาเซียนป่าตาลงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สามนะครับเนาะ ครับจับคู่สามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งกัน หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับเนาะ ครับเอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมาเข้าสองศูนย์ตรงๆนะครับของเซียนป่าตาล นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ ครับไปต่อแคปหน้าจอครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคาย อ่ะเซียนหนองคายก็ยังมีสามศูนย์สามหนึ่งอีกอยู่เด้อครับเด้อ เบิ่งไว้เนาะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์พร้อม แต่ว่างวดที่ผ่านมาบอกเขาเนาะครับเนาะ หลุดเบิด ของเซียนหนองคายงวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆเด้อ เอฟ ซี จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับสามสี่ห้าศูนย์หนึ่งสองจับคู่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสามศูนย์สามหนึ่งสามสองเน้นที่สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สามศูนย์สามหนึ่ง ครับตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็เอาเนาะครับเนาะ ครับ เอาเตรียมข้อขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนาดีนะครับ เซียนนาดีงวดนี้นะครับเพิ่นให้มาบนล่างวิ่งรูดเก้ากับเจ็ดเน้นที่เจ็ดนะครับ แต่ว่าเลขวิ่นเพิ่นนะครับเด้อเก้าหนึ่งสองเจ็ดนี่วิ่นกันในนี่เนาะครับเนาะ ครับจับคู่มากะหนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะครับ เอางวดนี้ก็ขอให้เขาได้เด้อปังๆนี่เด้ออาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับพอแถมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม สุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มนะครับ ครับพ่อแต้มก็มีตกกันสามศูนย์สามหนึ่งคือกันนี่ นะครับเพราะว่ามัน จังได๋ล่ะแปดกับสามแต่ว่าในสูตรใหญ่บ่มีแปดเนาะพี่น้องเนาะมีแต่สาม ครับที่เฮาเบิ่งสูตรนำกันมันบ่มีแปดพ่อแต้มก็เลยบ่มีแปดมาจับนะครับ เอาสูตรที่มันเดินเนี่ยที่เฮาเบิ่งนำกันห้าหกเจ็ดนี่มาจับกัน นะครับ พ่อแต้มก็เน้นที่สาม แต่ว่า เอฟ ซี มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ว่ามักสอง ครับมักสองกับเจ็ดสองหกสองห้าสอง นะครับเนาะ ครับแต่ว่าพ่อแต้มเน้นที่สามตัวเดียวกับสามศูนย์นี่แหละครับสามศูนย์ศูนย์สามนี่กลับไปตัวไว้นำกันดีคือกัน นะครับเนาะ เอาถ้าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกกราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ พ่อแต้มจับคู่มาหลุดมาหลายงวดแล้วแต่ว่าเลขวิ่งนี่ก็เข้ามาตลอดเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อยากบอก ฝาก เอฟ ซี ไว้ อ่า เน้นรูดเน้นอิหยังวิ่งนะประมาณนั้นเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับเอาเข้ามาแล้วนะครับเด้อขันมักขันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำ นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไปพอกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม